พี่น้องเนี่ย ออกใหม่ๆอยู่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาเหลืองจ้าทุกคน ดอกน้อยๆพี่น้อง ออกใหม่ๆอยู่นี่ โอ้ย ก็จะเลี้ยวพอเห็น ดอกน้อยหลาย ตุ่มตุปุทิปิพี่น้อง นั่นพี่น้อง โถ พูน อีกสองสามดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ย่างวนไปวกมานี่ก็เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย มันดอกน้อยๆมันบ่เห็นไปเร็วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่สองสามดอกหนึ่งพี่น้อง มึงเนี่ย นี่ เอ้ย ออกเป็นคู่แฝดเห็นป่ะพี่น้อง เก็บกองไว้ซะก่อน อันนี้สองดอกหนึ่งพี่น้อง นี่เห็นเนาะ นี่ เอามากองไว้นี่ก่อนพี่น้องมึงเนี่ย